สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิกินปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องค่ะซื้อมาครึ่งตัวเมื่อวานนี่ ก็กิน red wine หน่อยนิดนึง เนี่ยน้ำจิ้ม ก็มีรากผักชีพริกสดมะนาวกระเทียมค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรสน้ำตาล จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มปลาแซลมอนมื้อนี้พี่น้อง น้ำอุ่น น้ำต้มสุกบ่แม่นน้ำอุ่น น้ำต้มสุก ทำน้ำจิ้ม สูตรง่ายๆ แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ โอ้ย คือบ่แหลกขนาดนี้ บ่แหลก เอาซ้ำนี่ละแหลกหลาย โอ้ยใส่น้ำปลาล่างให้พี่น้องบัดนี้ น้ำปลาล่างอันนี้ลง มันมี กระเทียมติดหลาย โอ้ย ทีนี้ส่วนผสมค่ะน้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำจิ้มซีฟู้ดฉันใส่น้ำปลาร้านำเด้อค่ะ ฉันมักปลาร้า แม่พี่น้องป้องปาย ไว้คือแซ่บเถอะล่ะ ปาด แซ่บจะให้ว่าบัดนี้อุ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำปลาร้า แซ่บโคตรๆเลยพี่น้อง ถ้วยน้ำจิ้มเบ้อเร่อเลยค่ะ พี่น้องป้องปาย เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อยเสียทีเดียว ฝีมือสักอย่าง บ่ต้องเฮ็ดหลาย อันนี้ก็หั่นปลา เนี่ย ปลางามงามพี่น้อง โอ้ย แต่สิหั่นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ดอก พุ้นนะ หั่นแล้วก็ชิมก่อน จักชิ้นก่อนพี่น้องเนี่ย โอ้ย เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด <laughs> ชิมก่อน ชิมก่อน เดี๋ยวถ่ากินกับน้องลิสา เดี๋ยวชิ้นนี้จะชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินเป็นให้น้องเพิ่นมากินเป็นหมู่มื้อนี้ ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันตอนกินค่ะ